ันนี้วันที่3แล้วค่ะทุกคนอย่างร่องไววอลอกเราเป็นวอล์กที่ไม่ละเอียดหยาบๆวันนี้เรามากินข้าวข้าวเป็นกะบแล้วก็มีพวกหมูทอดด้วยนะคะใครสั่งไปสั่งอย่างไรนะอันนี้ไปค่ะเซตปีแล้วก็สั่งเป็นซอสโดนทนติิ่มโดนติดอิ่มโดนติดอิ่มยินดีรั้วมลยยกับข้ามาเลยเกิดปีนูอะไรครับ น่าจะเป็นหมูกับไก้กรอกแล้วก็ซอสตัวดิกับสกใหญ่มากไม่หนูคิดว่าจะเล็กกว่านี้อันนี้มันใหญ่มากแล้วหนูขอข้าวคนนมิเดียวขอเคาให้หนูกินข้าวน้อยอยู่แล้วขอได้คำนิดเดียวเหมือนกันของเธอข้าวเยอะจกินไปตั้ง1ิคำนะแลวนี่คือ USJ ส้ดยอ้ค่ะ ุจากหมั่นที่กดเล้อกดาฮัปตี้ไปแล้วนะคะมันจะหมดไปแล้วกลับ<ป> <Okay, S 2> มาแล้วไปส่วนสนุกอยู่เอชเจค่ะไปเท่ากันเขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาฬ แล้นี่คือ USJ วันดีวันรุ่งเจ้ค่ะถึงแล้วค่ะทุกคน่แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อเป็นบัตรธรรมดาหรือว่าบัตร Special Entry ดีแต่น่าจะ Special Entry กลัวไม่มีเวลาแบบกลัวไม่ได้เล่นลองดูราคาโอเค Let's go เยี่ยมากากใหญ่เนาะใหญ่มากจี่งแค่ถายเข้าไันไม่ทางเข้าอยู่ข้างนู้นข้างในนี่โรงแรมด้วยที่มีโรงแรมที่นี่ด้วย สำหรับคนที่แบบว่ามาแล้วแบบเพื่อมาเล่นลยอยะไรเงี้ยนูเห็นเขาขายแบบบัตรทางเข้าบัตรเข้างาน7วันด้วยนะเออขึ้ขออยุาตเล่นแล้วกัน7วันเออ,เอ,อ7วันเล่นไปเลยค่ะอันนี้เป็น Universal Store เผื่อว่าอยากจะได้เสื้อกันหนาวเพิ่มอีกตัวที่เป็นลิขสิทธิ์แบบ100%เสื้อกันหนาวลายมินเนี่ยนใช่เรี่อรูปหมวหน่หนารักด้วยนะคะหัวนตุ่ย อยากเปลี่ยนหมวกว่ะคือรอบก่อนที่แันมาแพนแค่มาอยู่ข้างหน้าเราไม่ได้เข้าใช่เพราะว่ารอบนั้นอ่ะมาแค่รีวิซา่าเฉยๆยตอนนั้นอยู่เกาหลีไงแล้วมาญี่ปุ่นเพื่อที่จะรีวิซา่ากลับเ้าไม่ไห่จริงๆมันก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีเทาๆนะคะใช่ไม่ไม่มค่อยน่าทำเท่าไหร่แต่ก็กุ้มจก้เลียวก่อนเข้าอยู่เซล เต้นน่าจะชอบแต่ไม่รู้จะเล่นหรือเปล่าต้องลองดูไม่เหยวไม่ยาวเพราะว่าเป็นานปกติรูปโลกที่เขาถ่ายถ่ายแล้วไหมเยอะถ่ายแล้มันจะโหล่อแล้วก็เหุ่๊โเนี้คาบก่ตโมดตโนตุเนดิมาชน วันนี้บัตรเอ็กเพสที่ันผ่านหมดแล้วก็เลยได้เป็นบัตรธรรมดาอาจจะต้องยืนต่อกันสักหน่อยแต่ว่าที่ว่าคนอาจจะไม่น่าเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกินนะคะ วัถ่ายเรียบร้อยถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะกำลังจะเดินเข้าไปไป,ไปกันเลย <Yeah. S 1> ไปงีป้แล้วต้องต่อกลัวต่อคิวนานอย่างเดียวเลย่ะอันไหนโล่งก็ใส่อันนั้นเขาต้องตรวจปากก่อน<อ>ไปกินก่อน a few moments later ไดแล้วนะโอ้ตรวจกระเป๋าเข้าตรวจกระาด้วยนะขอตังค์ต้องตรวจไหมฮะขอตังค์ตรวจตรวจมีตังค์ก็แบบให้พี่เข้ามาแล้วนะมาแล้วดีใจไหมครับดีใจมากนี่อย่ามาอย่ามานานแล้วใช่ไหมนี่ เวลานานแล้วหนูชอบสวนสนุกใช่หนูชอบสวนสนุกแต่ว่าไม่เคยได้ลองสวนสนุกต่างประเทศเลยอันนี้ first time ใช่ที่เป็นสวนสนุกต่างประเทศหนูเห็นว่าเพื่อนพี่โปเต้มันมีแบบนี้ด้วยแต่พี่โปเต้เขาไม่ทําแบบนั้นอ่ะเขามาใส่นิ้วได้ใช่อ้าวทำไมพี่โปเต้เขาไม่ใส่นิ้วใส่มือได้ไหนดูพร่โบเต้ก่อนเออแล้ตอนนี้เด็กใครลงธิ์กำลังมา เขาอยู่ไหนเขาเดินข้างบนนะครับเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ขึ้นเครื่องเล่นยาวใหญ่มากใหญ่แค่ไหนข้ามใส่ขาตั้งด้วยอะไรเหรอใหญ่แค่ไหนทามือทำไม่ได้จีบปุ๊บไม่อยากเล่นพี่ารับใส่มือได้ด้วยนะหรอใช่ปี่รอยแล้วนี่เต้ที่รักก็ดีเลยดูเคยไปเที่ยวแต่ของเกาหลีลอตเตอเวอร์มั้งไม่ใหญ่เท่านี้ เนี่ยลอตเตอร่โบจะเป็นแบบว่าของของเล่นอยู่ในอยู่ใน,ในตัวอาคารอาคารอีกทีหนึงเฮ้ยอยากไปซื้อไอ้หัวใหญ่ๆมาใส่บ้างว่นเขาใส่เดิน,นกันทั้งหมดเลยเขาหนาไวไงเออ้าพีใส่ใส่ของร้อนชิบน่ารัมา,ชากมาชอบเราควรจะเข้าไปดูของฝากกันตอนจบหรือจะตอนจบก่อตอนจบไหมซื้อของใส่เล่นอะได้แต่กลัวว่าเข้าไปล้วจะได้มากกว่าของใส่เล่นเลยอ้าว รชาตโครจุ้ยค่คืออะไรคะจุ้ยคือไขเซนค่ะจุ้ยคือไขเซนแบบโฟดีไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างน่าจะเป็นแบบหนักใช่อาละดูกันว่าข้างในเป็นไงคิดว่าน่าจะถ่ายไม่ได้หรือเปล่าเออแต่เอามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูตัวเลขนี้อู่ตัวชอบไหมชอบเข้าตัวไหนครับเชื่อคุณนะจข้างั้นถอดแมสก์ทำหน้าให้เหมือนจริงนะครับ ะกีไม่ดูอะไรมาสกีมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเนื้อเรื่องเปิดของแบบนิวอร์เซลอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบเชิญชวนให้คนมานิวเด์เซลแต่แบบข้างในไม่อยากสปอยเลยว่ะเออไม่อยากสปอยเลยคือมันดีมากดีแต่คือมันโอเคมันเป็นโรงหนังโพรดีค่ะที่เราเหมือนแบบว่านั่งดูใช่ไหมแล้วเราก็แบบดูเนื้อเรื่องไปถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคำวิกฤตเลยก็ตามแต่เราก็พอเข้าใจบริบทของมันได้เลยเเพราะว่าเราดูการ์ตูนไปเยอะใช่ไหมเออเราดู เออชอบเราดูแล้วแบบมันก็โยกกึกกักกึกกักอะไรเงี้ยเออสนุกดีค่ะสน,น,นุกดไีได้ของฝากไ้หมได้ของฝากมาก็คือเป็นอันนี้เป็นเหรียญค่ะเหรียญแบบนี้น่าจะมีทุกที่ที่มันเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวนะคะร้อยเยนสองร้อยเยนแล้วแต่สถานที่สองร้อยเยนแล้วก็เลือกลายไดน้นี่ก็เลยเลือกเป็นลายโกโจซาโต้รุมาะค่ะนี้ใช่แล้วก็พอแบบว่าพอเราดูที่โรงหนังของเขาเสร็จใช่ไหมพอออกมาด้านทางออก่ะ เป็นช็อปของจุดุสือไคเซนซึ่งเราสามารถซื้อของได้ก็ค,คือมีทั้งแบบเสื้ออิตาดรีเสื้อโกโจมีตุ๊กตามีอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นของเขาเรียกว่าอะไรนะของฝากเหรอของฝากกลับไปซึ่งพัดก็ได้เสื้อโกโจซาโตรุมาค่ะเซื่อวันทำไมก่อนไม่รู้ แต่ว่ามีไว้แบบที่ระเลือกไงที่ลเลือกเอาเหรียญแค่นี้ไม่พอต้องมันเสื้อนะคะเอีอ๋ยน,นะมาเสื้อเลยต่อไปจะไปต่อแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอะไรแต่ต้องดูมีแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เห็นแล้วพอ่เอ <c oughs> กกเอ๋อแอมโรมเบสเอ็มีตแหน่งแฮกกิทด้วยมีที่เก็บหรอพี่โจและเรียบร้อยโดนมาอีกหนึ่งตัวค่ะโดนอะไรมานี่เสื้อสโนว์ปี้สีน้ำเงิน น <Okay. S 2> ่า <Bee> ร <ful> ังมากเขาถามว่าชอบชอบสนุกกี้หรอบอลาเปล่าค่ะชอบสีชอบสีฟ้าชอบทำให้ดูเหมือนสนุก ตอนแรกนึกว่าจะน่าเบื่อแล้วเพราะว่าแบบเหมือนนึกว่าไปเดินดูพิพิธภัณฑ์สไปเดอร์แมนว่าแบบว่าเออบทความเป็นมาเป็นไงเป็นของแบบคอมิกนะคะพันก็ไม่ได้ดูคอมิกมาแหละต้องไปดูต้องไปถามพี่โปเต้เพาะพี่โปเต้อะชอบสไปเดอร์แมนมากคือจริงที่พันเลือกเข้าเพราะพี่โปเต้ชอบสไปเดอร์แมนก็เลยลองเข้าไปดูพราน่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยเห็นแบบว่าเขาเปิดแถวพอดีให้เข้าก็เลยแบบเฮ้ยน่าจะได้เข้าแล้วเลยแต่ทีนี้เข้าไปกลายเป็นว่าคนแม่งเยอะชิบหายเยอะแบบแถวยาวมากอะไรเงี้ยพันก็เลยแบบแล้วแบบเดินเดินไปเปื่อยเดินรออะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ แจ็คมันมันจะมีอะไรวะอะไรเงี้ยแต่เขามันกายเปเครื่องเล่นแบบเครื่องเล่น 3D ไม่ใช่ 4D โชว์ดีเออเป็นเครื่องเล่น 4D ที่สนุกมากรูกป่คือมันได้อยากซ้ำอีกรอบอ่ะแจ็คก็เลยอยากซ้ำอีกรอบอ่ะไม่ติดใจมากเลยแบบว่าไม่ไม่มั่นมากแลบไม่หาหาที่ไทยไม่ได้จริงนะอยากให้ที่ไทยมีค่ะก็ควรมีนะโอ้อยากให้มีมากมันจะมันเพิ่มความสนุกของเสิร์สนุกมันคือมันคือดีมากจะลองไห้แน่ทางพี่โปเตอร์ดีกว่า ไม่ทราบว่าคุณฟังเพลงอะไรอยู่คะความ飒สงแสงครับหยอกไหกอะถามว่าเป็นไงบ้างสไปเดอร์แมนสนุกสนองดีชอบไหมชอบชอบตัวไหนสุดชอบสไปเดอร์แมนสิเท่มากเลยเราชอบไอ้นั่นไอ้ที่ไฟไฟพุ่งๆนล่นเลยมันมีแบบว่าตัวกินก๊อปปิ้งมามาปลาไฟมาแล้วก็แบบมีไฟมาทำสมจริงเนาะดีมากสนองดีที่ไทยไม่มีศมศพนั่นแหละค่ะเดี๋จะไป จะลองไปเดินดูว่ามีอะไรน่าเล่นอีกไอ้ไอ้ไอ้นั้นน่าเล่นมากเลยหนูจะต้องชวนพี่โปเต้ไปเล่นให้ได้กับชิงช้าไอเซเซนนั่นแหละใช่อันนั้นพี่โจก็ต้องไปนะจริงๆแล้วอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตมันต้องสนุกมากเหมือนสไปเดอร์แมนแน่ๆฮัอบลโหอมน ใช่เลยตกใจเลยเออตกใจอ๋อเออช่นนี้สบัยด้วยแมนโอ้โหมัวซัวเลยขีเป็นนัวขีนัวไปหมดแมนฮัตต oh. ันน oh. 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 oh, oh, oh. so oh. ีเซียนสบัยแมนฮัตตัเดี๋ยวไปเดินดูก่อนว่าจะไปที่ไหนต่อนะแม่รวบๆ่ป ตัวเล็กมากเลยปะปุ๋ยปะปุ๋ย ไเยเลยงลไม่เคยเล่นแล้วนี่คือครั้งแรกที่ได้เล่นแล้วมันสุดยอดมาก <c oughs> สิ่งที่ทรมานก,ก็คือการรอนะคะเพราะว่าเราไม่มีบัตรพาสเออแต่ว่าก็รอจนเย็นเลยเนี่ยจนมืดแล้วนะคะสนุกมาก <c oughs> ดูสีหน้าก็สนุกค่ะเพงเพงเพงเลหมือนผมวาร์ปได้โอ้ไม่เหมือนวาร์ปได้เลย <c oughs> รอไปกี่ชั่วโมงรอวุไม่รู้กี่ชั่วโมงสองมั้ง เกือบๆเกือบๆนะคะใช่แต่สนุกมากแต่สนุกมากคุ <h <h ้มค่าที <h <h ่ได้รอนะคะก็ดีใจที่พี่โบเต้เล่นด้วยแล้วเล่นด้วยพี่โบเต้จะไม่เล่นซะแล้่น่ารักมากาแการที่น่ารักที่สุดป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปไหนต่อว่าจะไปตรงมาริโอ้ค่ะมาริโอ้แลนด์แล้วก็เดี๋ยวจะไปฮอกวอตโอ้ฮอกวอตใช่ได้เลยงั้นปัดกล้องไปแบบฮอกวอตปุ๊บ ทีนี้ต้องเราเข้าสู่ Harry Potter กับน้องแพทบ้านทัฟฟ์ัฟค่ะนี่มาถึงแล้วค่ะทุดคนดีมากคือคนเดียวต้องได้มาหนูบอกเลยคนที่ชอบมากๆต้องได้มาถึงแม้ว่าหนูอ่ะอาจจะแบบไม่อินไซต์ขนาดนั้นนะแต่หนูชอบมากแต่เมนเด็กร้องอยู่แล้วอ่ะต้องเปนเด็กร้องอ่ะนี่เหรอไม่ใช่เด็กร้องอยู่อ่ะว่อไือถ่ายร้องเลยร้องกันม น้องร้งอง,งทั้งวัน๋อ้ทั้งวันแล้วพี่โปเต้บอกว่านั่งรอตรงที่หนูร้องนะนงหนูร้องอะไรวะ <c oughs> อ๋อเมนเดเกนะคะอืมโอเคโดนมาเรียกเรนนะคะกับเซตแฮร์รี่พอตเตอร์แต่งคือมากเพือเ่อ,อที่จะเอ่อรอเล่นฮอกบอร์ดเลกาซีนะคะพร้อมกับ <c oughs> <c oughs> ไม้กทาสุดกากของนิวกากมากอะ่ะเพิ่งเคยเห็นเต็มๆว่าแม่งกากแต่ว่าแต่โชว์ดีเทลแต่ว่าก็โอเคนะก <laughs> <ม>็เป็นไม้ไกายสิทธิ์ที่มึงแบบตาเลือกมาดูตรงนั้แล้ว <laughs> แล้วจะเลือกไม้คือเมโอนี่ <laughs> สวยดีค่ะแต่ว่าเคยทําแบบทดสอบมาแล้วได้ไม้เดียวกับนิว <laughs> ก็เลยซื้อไม้นิวอะ่ะใช่แค่นั้นเลย <laughs> แค่นั้นเลยแต่มื่นแล้วอะ่ะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นอะไรต่อหรือเปล่าเือจะพาพี่วอเต้ไปกินข้าวแล้วนะคะก็แรนดอมชิดร็อกอยู่แล้วโอเค ปิดเดย์ที่สามสาม้าไม่มีต่อแปลว่าไปกินข้าวแล้วถ่ายถ้าไม่มีต่อวอล์กนี้นะคะก็แสดงว่าไปกินข้าวแล้วแล้วก็นอนแล้วนะคะใช่ไหมที่หนูใช่พูดไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะนี่เพิ่งพูดเหรอเนี่ยสามเหรอให้คิปที่สามั้วนะเพิ่งจะพูดนะคะเจวกันไปกับน้องแบนเลกค่ะ น,น,นี่คือวันที่สี่วันพักผ่อนพักผ่อน,นะค่ะทุกคนวันนี้แบบหลังจากพัดไปเล่น ufc แบบไม่ไหวเพร้ะจะมาขาดแตกตายแล้วค่ะหมดสภาพแล้วก็เลยจะกลายเป็นฟิกกี่ของพี่โบเต้นนะคะวันนี้ก็จะเห็นเขาล่าเริงเป็นพิเศษส่วนแซดเหี่ยว,วเฉานะคะเพราะจะตายแล้วดูคนล่าเริงเดีคือเราเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะที่แบบเล่น ufc เสร็จใช่ไหมก็เลยจะไปกินข้าวแล้วเขาก็เซิร์ชร้านที่ชื่อว่าคิว มาะคะเพราะอยากกินร้านเอ่อแบบฮองคัสสือที่มีที่เป็นเนื้อก็เลยไปกินหน้าจะจะไปกินหน้า USJ เพราะว่ามันมีอยู่ที่หนึ่ง<ม>เดินไปปุ๊บกำลังต่อแถวฟนงข้างหน้าบอกว่า last สือ last สือ<ม>แปลว่าแบบหมดแล้ว<ม>เขาปิดคิวแล้วเนาะเขาปิดคิวแล้วทีนี้ก็เลยผิดหวังก็เลยไม่เป็นไรไปหาสาขาอื่นก็ได้เพราะว่าสาขาที่ u s เอสเมันปิดประมาณสามทุ่ม <Okay. S 2> ก็เลยเอ่อ เจอเ์อกูกิลเจอแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีสาขาที่ปิดสี่ทุ่มเราก็จะไปทานประมาณยี่สิบนาทีเหมือนจะติดใจแท็กซี่นะคะก็เลยนั่งแท็กซี่กันไปอีกนะคะสาคนอีกแล้วอีกแล้วนั่งจาก USJ มาแถวนำบากเหมือนเดิมนะคะมันก็ประมาณ4,200เยนหานก,กันก็ได้อยู่พอได้อยู่แต่รถไฟคะรถไฟดีกว่านั่นแหละทีนี้พอไปถึงนะคะสาขาแถวนำบากแล้วต่อแถวก็โดนพี่เขาบอกว่า ตรงนี้ที่เขาต่ออยู่เป็นคิวสุดท้ายแล้วเหมือนกันเขาก็เลยแบบว่าเศร้าใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าเขาไม่ได้กินคิวคัสกกแเลยางงั้นเฮ้ยวันเนี้ยวันนี้วันพักไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยพักอยู่ก็จะเป็นทริปกินของทูบเต้ไปเลยแล้วกันววันนี้ก็เลยจะพาไปกินคิวคัสึกจะไม่ไปตอนเย็นแล้วเพราะว่าคนเยอะเลยไปตั้งแต่ตอนบ่ายเลยนะคะมาดูกันว่าความหวังของเด็กชายคนนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ไปดู เต้ขอเดินดีด้าหน่อยเดินดีด้าหน่อยเดินไปกินกิ้งคัตสึขอเดินไม่พาครับอะบังเขาดิฉันตอนนี้อยู่ไหนแ้วตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับเป็นร้านกิ้วคัตสึที่ผมเลือก เราต่อหิวชั่วโมงหนึ่งคือแค่ไม่ออกคลองตอนนี้อะไรอ่ะคืแค่ไม่ออกคลองทำไมอ่ะเันหิวเพราะว่าหนูไม่ได้แต่งหน้าโว้ยหนูไม่ได้แต่งหน้าเหมือนกันเออเธอเธอหน้าสดสวยนะเธอดำเนินการให้หน่อยดีเราลก็จะรอหายกันนะครับว่ามันจะมันจะตรงปกไหมเพราะตัางแต่มาที่ญี่ปุ่นตรงปกทุกอย่างในแต่ว่าตรงปกอย่างเนาะไม่มีอะไรที่ไม่ตรงปกเลยไปดูอะไรกัน นี่ครับเกี๊ยวก้าวตุ่มือแบบดมกเลาวแล้วก็ย่างเลยนะยางเลยครับกินัไม่ข้ะมันไ่จมรม่นไม่จิมืนกินสเต็กลย กินโอเคบกินนะ <laughs> ไม่กินแล้อันนี้เป็นชยูยกแล้วก็อ,กอันเป็นซอสของเขามาังอันนี้แบบมีกินแบบอืมน่อยอ่ะ สำลักซะับหนึ่งสำลักสำลักก็ได้เที่ยงครับผมบันเข้าวมด้วยต่ที่น่าหน่าแปลกอยู่อย่างนั้น <c oughs> ผมคิดว่านี่คือน้ำจิ้ม <c oughs> ผมก็เลยลอ่อซักแต่ว่าเติมน้ำจิ้มแบบไม่เยอะมากแล้วก็กินเยอะมากแล้วก,กินไม่ได้นะ่ะตอนแรกเขามีแบบประมาณนี้พอกินเหนือ้เนี่ยพี่เจบอกว่ามันน้ำสลัด ร้มันไม่บอกตั้งแต่แบบว่านิดนึงอะไรพอไปกินซะหมดถ้่ดูร้องว้าวนี่ครับไม่ได้ว้าวเนี่ยโล่ของโลของไม่ได้ว้าวโอ่ไม่ได้ว้าวกลางถ้าเราแบบนี้โย้ว่าถ้าเราใช้เวมาชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็คงจะไปลองร้านอื่นก่อนโอเคกินร้านจุดสองเราจะไปกิน ก็แลาวกัปร <c oughs> ้านทาโกยากิ80ปีค so, ่ะที่มีพี่แนะนํามาก็เลยจะพาทัวร์ให้พิินว่าเทียบกับเทียบกับทาโกยากิร้านที่ทุกท่านกินก่อนหน้านี้กับร้านนี้อันไหนดีกว่ากันคือว่าไปไปเลยดีแล้วเรามากันที่ไหนครับมาจากผมเบาไปที้เกียค่ะมาสะผมที่ญี่ปุ่นนะเราลองเราบอกเขาว่าอะไรนะชั่มปก แชมเป้ล์โดได้มันคือดรายอะดรายแต่เขาเขาก็บอกว่าบลูก็ได้แบบเป่าลมบลูโอเคไปฮ้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ด้วยแต่มาเจอร้านเนื้อสีแดกแล้วเขาข้างเอเบซีมานเดียวถามมาแล้วถามอะไรครับคนละหนึ่งพันห้าร้อยเยนหนึ่งพันห้าร้อยเยนแต่ช่างแต่งผมที่นี่คือหล่อเท่ทุกคนเลยแล้วเป็นแบบว่าพี่พี่ผู้ชายบอกว่งสไตล์แบบโคเท่เลย หดาเวลาขึ้นเขียน่าผมเทมากเล่าน่าผมเทมาก,มกสวยด้ยโอ้า้ a k e t e m a s อ๋อโอเคโอเคโอเคอเอ้ย สบายไหมครคับสรเขากดผิดคนละหมื่นห้านะเขาลืมศูนย์ตัวอ่าน,นะอาน่าไอ้กระต้าอยู่เขานวนเราด้วยอืว้าว ว้ารีแล็กซ์ฮ่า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 อินเดียอินเดียไปไหนดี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 สบายละสบายพี่เคยสระอย่างนี้ที่สองประเทศไม่เคยที่เกาหลีที่เดียวค่ะที่นี่ไม่เคยทีครั้งแรกเลยหนูก็เพิ่งรู้ว่าเขานวดหนักขนาดนี้

8ปดเต็สิบา <9, 70. S 2> ว่ารู้สึกว่าอยากให้เขาสาผมนานกว่านี้หรือว่าที่ไทยเขาสาสามตรงผมรอบอ่ะแต่นี่แชมพูเขาหนึ่งรอบแต่ของคุณภาพดีนะก็ืพอใจนพอใจฮะอุ้ยใครแค่นิ้วนะสานเท่าน่ะ ใสแค่รูสาไม่ใช่ใช้หวีเป็นโอ้เป็นไงใส่แบบว่าเก็บนิดเดียวสบายไ,ไหมไม่ค่ะไมจะหลับเลยหลบคืไม่รู้อ่ะค่้อ,อะไรและตอนนี้เราอยู่ไหนครับเราอยู่ร้านทาโกยากิ80ปีะค่ะ ใช่คือร้านนี้เปิดมา80ปีแล้วนะคะปเป็นแบบรุ่นต่อรุ่นเขาคอนเฟิร์มมาว่ามาว่าร้านนี้กินทาโกยากิแบบไม่ต้องจิ้มซอสอร่อยที่สุดในย่านโอตัสกาก็เลยจะมา,าพรคิวเต้มาลองของอร่อยะคะ่ะแล้วก็ที่นี่เขามียากิซุบะให้ด้วยใ,ใช่ที่พิโรธเต้ก็จะกินรลบหนาที่นั้นนะคะคนกินอคนกินกินชาคนกินก็ต้องกิน,มา,นมารอรอรามากัน อร้อนนะดิไม่ค่อยอร่อยนะไม่ค่อยอร่อยอร้อ,อนลวกปากซึ่งมาจากเตังเมื่อกีอ้นี่คือนักรีวิวอาหารชื่อดังค่ะเป็นฟูมบล็อกเกอร์ไปแล้วเหมาะแล้วตอนเนี้ยด้วยเนื้อเหมือนเนื้อเค็มันสุดเลยดีโอ้ แต่ขอ,องอะไรใหม่มากอันนี้ก็คือเป็นเซตค่ะเป็นเซตที่เป็นทาโกยากิ6ชิน้นแล้วก็เป็นนี่คือโตกิวะซูยากินมนมๆนว่มวเป็นทาโกะเออเนื้อเป็นเนื้อคะ่ะแล้วก็เป็นออริจินอลเนาะแล้วก็มีหอมออรแกนิค์เพิ่มใช่อันไหนคือเนื้อยังไม่รู้เลยอ,นนอันนี้อรอดูเหมือนจะมีผักด้วยนะคะ ไม่ค่อยถูกแต่คุณมีผักแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสาล่ายไม่น่าใช่ผักสาล่ายไม่ใช่ผักค่ะร้อนนะน่าจะร้อนนะพึ่งมาเมื่อกี้ร้อนค่ะจะภาคอะไรจะกปนพวกนี้ค่ะเราไปกินพวกนี้มันร้อนอ่ะนี่หนึ่งกันนิดเดียวเอง ร้อนน่อยร้อนห่อยก็ต้องดูแลมั้งอันนี้ออเนียนอร่อยมากซอสก็อร่อยค่ะน่าอยากให้พี่โจลองลองลองเลยอุ้ยเยอะไปเยอะไปเอยเฮ้ยเยอะอร่อยแซบแบโอืคโอ้โดีเนาะนุ่นนวล อชอบยวันนี้เนี่ยอ,อันเนื้อที่ไม่ชอบเพราะว่าร้อน,นันกินไม่รู้โรตเลยค่ะลิะน้นมังเฮ้ยอย่ันไหนอะชัดให้ดูหนึ่งทีน <c oughs> อ,อร่อยจี๊ดกินแล้วต้องโย่ <Yeah. S 1> โอเคไปกินต่อ ปิด d ด y วันนี้ครับหนึ่งสองตุ้มไปค่ะหมุนแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้น่าจะกลับบ้านไปแลฟ์สตรีมที่พัตเต้นะคะ,ะที่เต้เจอเบียร์ไปแก้วหนึ่งซึมเป็นน้องหมาเลยค่ะตอนนี้แบบงม่มากเ๋ยก,กับเบเพลงส่งแบสนะครับส่งยังแบสไม่ใช่เรื่องจริงนะครับที่ผมกินเบียร์แล้วผมซึมอะไรไใช่ให้ขอดีด้านหน่อยผมก็มีความสุขดีแล้ว มีความ a เล r ดิอ l e สตำกราฟนี่นี่นะแมงเม้งแมงกรูแมงกรูแมงกรูมะม่วงมะแมงกรูอริสตันมังกรอาริสตันใส่ครีมชีสกิ่น้องสุภาพดิใช่หรอมะม่วงผสมกับครีมชีสใช่เหรอใช่ชิ่งทปิ้งมาเองเนี่ยผมขอจองห้องน้ำที่บ้านก่อนโอเคไปงั้นเจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณมาญี่ปุ่นถ้าคุณมีแฟนคุณก็จะมีความสุขกับความอบอุ่นแบบนี้แล้วถ้าคุณมาคนเดียวล่ะนี่หนุ่มผู้ชายคนนั้นไงไม่ได้หผู้ชายคนนี้ตาหาดใช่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 ก็ต้องมาโรงเรียนทุกวันนะคะใช่ก็แค่กลับมาโรงเรียนเฉยๆเอาไว้ทางะยไอเฮ้ยเอ้ย Mm-hmm. <laughs>